โอเค
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่น
วันนี้จะมาทำสลัดกุ้งอะโวคาโดนะคะ
ก่อนอื่นนะคะ เรามาตัด อันนี้เรียกว่าอะไร หนวดไหม ตัดหนวดให้ออกก่อน เพราะว่าหัวเราก็ใช้เหมือนกันนะคะ โอเค เศษอาหาร หลังจากนั้นก็เป็นการแกะกุ้งนะคะ โอ้ย ไม่มีจานสวยๆนี่หว่า ตายละ กลิ่นยังได้อยู่ น่าจะ อ๋อค่ะ ตัดตรงนี้ ตัดให้มันออกมาเป็นแผ่นนะคะ เพราะว่าเราจะทำสลัดกุ้งนะคะ สลัด ใช่ วันนี้ที่เราทำเป็นสลัดนะคะ เพราะว่าไม่ใช่เมนูยำค่ะ very สวย โอเคค่ะ สวยมากเลย หลังจากนั้นเราต้องเอาไปล้างน้ำนะคะ กำลังดี very สวยค่ะ ว้า หัวปลา เอ้ย หัวกุ้ง อันนี้เป็นมันที่ อันนี้เป็นน้ำมันปาล์มค่ะ อันนี้ก็เคยทอดกุ้งมาแล้ว เพราะฉะนั้นมันจะออกส้มๆเลยนะคะ แล้วก็เราจะเปิดไฟให้มันร้อนค่ะ ระหว่างนี้ มาจัดจาน กล้องฉันจะแตกไหมเนี่ย ระหว่างนี้เรามาจัดจานนะคะ อ๋อ จัดจานยังไงให้สวย สวย แล้ว Very hot แล้วเราก็มาเอาหัวกุ้งมาใส่ค่ะ ระวังน้ำมันกระเด็นนะคะ ได้ประมาณ 10 วิอะค่ะ ได้ยินเสียงปุ๊บเราก็ต้องเอาหัวกุ้งมาตั้งนะคะ
โอเค เรามาดูหน้าตาสุดท้ายของมันนะคะ น่ากินไหมคะ สนใจชมคลิปทำอาหารอย่างอื่น อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย